ครับผมกราบสวัสดีครับผมแม่พี่น้องชาวเฟซสุขุสุคนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ชั่วโมงนี้นะครับ พินกสิมา สอนบอกแนะแนวทางนะครับ วิธีการเป่าแคนนะครับ ใส่ก่อนล่ำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพินสิล่ำ นะครับ ลายสุดสะแนนนี่แหละครับหมอลำโอนี่แหละครับ ให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บางคนก็อยากเป่าลายสุดสะแนนเป็นแม่นบ่ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผู้ใดอยากจะเป่าลายสุดสะแนนได้นะครับ ก็ต้อง ท่องก่อนล่ำนะครับ บางคนก็บ่รู้ว่าสิไปท่องอยู่ไสนะครับ บางคนก็บ่ฮู้จักนะครับ หรือฟังหลายๆนะครับ ฟังหมอลำก่อนหลายๆนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ พินกสิมา ลำโอให้ฟังซะก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางจักหน่อยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเทียบคีย์กันครับพี่น้อง เอาคีย์ใดเนาะ นะครับ เดี๋ยวพินสิลำสู่ฟังนะครับ พี่น้อง มาฟังกันเลยครับ โอละนอ แล้วจังว่า สาธุสาธุสาธุ คุณพระรัตนังธรรมรัตนัง สังฆรัตนัง นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ กุมารกาสโปเทโลโสยาวหังวนิจังกุกุสันโธโกนาคนาโมคัสโปโคตโม ละคุณพระศรีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธสาธุเด้อจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อม หมอลำไว้ โอ ละนอ นวลนวล ละแม่นว่าโนนายสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหว้คุณครูทุกท่าน คุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ที่สูง แม่นจังใดขอให้จูงใจข้าปัญญาไว้ใส่ซองกาบทั้งกองบาทเบื้องพระไตรแก้วหน่วยสามทุกสิ่งกำให้ลึงลำน้ำดูขอให้มาสู่สักละเหลื่อมงำกำไว้คำใดข้างลงลืมให้พาวาคำใดข้างลงลืมให้พาวาปัญญาไหลจังน้ำจะข้าหย่อยลงดิน อินตาไทยและภายบนลิงหลวงอย่าได้เกิดเดือดร้อนละค่าแขนวางใจ ให้เด้อพอขอให้หลุดลาบได้หลายอย่างมองเห็นเป็นดังองค์ลาซาละยอดคำจำหูคุณคู่เขาละขันเอาทุกทีคุณคู่เขาละขันเอาทุกทีธรณีนักน้ำละพายตายใส่กันวายแปรด้านละห้อยหานดินสูดกับทั้งองค์พญาคุณลากแล่แปรพื้นผมลำขึ้นละคืนคำให้พาเรากับทั้งอ่อหมู่เจ้าให้มาส่วนซอยต่างทุกสิ่งกลางความเก่าเศร้าโดนขอให้คนมาโฮมใส่ใจจำได้ ไผฟังขาเบิดขึ้นเดี๋ยวหูเมื่อใจได้เมื่อหอดบ้านลืมแจ้งสู่คนอ้อมูต้นละกกก่ออังอ้อมูต้นละกกก่ออังขอให้คนฟังหลงละสู่ภายหายสินให้เด้อพอให้ผู้สาวมาลืมสินละเปื่อยกายใหญ่ยางพี่ชัยลำกะสิดูตั้งสินละตาหน่อยคอยเดียว ที่นั่นละที่ได้มันลดเดียวละเกี่ยวกายทั้งทำขอให้นำมาสู่ละปกทวนกวนเบา ทางเขาพุนจับแปรเจตูดอย่าได้หลงโดดป้องประคองเก่าใส่กัน อ้อทุกซ้อนละอ้อปองของหลวงกับทั้งองค์คำแถนผู้โลแนมน้ำคามาลำอยู่สู่ใจได้ง่ายเด้อลำอยู่ละใส่ใจได้ง่ายอย่าได้ขายกี่หน้าราคาแขนบางบงทุกสิ่งทรงเหลือบแง่แลสวรรค์ขอให้ส่วนกันมาสู่ภายใสอคุณหมอเฒ่าละคุณเยาว่ามวนคุณหมอเฒ่าละคุณเยาว่ามวนขอให้ส่วนหมู่อ หมู่อให้มาพร้อมพองเสียงพองเสียงให้มาพร้อมพองเสียง สีหน้านวลมือส่วนนมไว้สากอน ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอาแค้นขี้ต่ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเทียบขี้ครับ ขี้ โอละนอนนเอ๋ยก็สิประมาณนี้แหละครับแค้นนะครับ สำหรับคีย์ผู้ชายนะครับ ก็เสียง อาจจะสูงกว่านี้นะครับอันนี้เป็นแค้นผู้หญิงนะครับพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเพื่อผู้ใดอยากจะ เป่า แค้นนะครับก็ต้องท่องกลอนลำนะครับ แต่เป็นเสียงพิณนะครับก็ เสียงของพิณร้องนะครับ มันก็สิสูงขึ้นมาจักหน่อยนะครับอันนี้คือว่าร้องทับใส่แค้นนะครับ ก็สิเป็น โอละนอ แล้วจังว่า สาธุ สาธุ คุณพระรัตนัง ธรรมรัตนัง สังฆรัตนัง นะครับพี่น้อง แล้วว่านะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ กุมารกัสสโปเถโร โสยะวหัง วานิจัง กุกุสันโธ โกนาคานะโม คัสสโปโคตโม และคุณพระศรีอริยเมตไตรโย ล้วนแต่นอพุทโธ สาธุเด้อ จงมาปกมาบัง จงมากังมาเหลื่อมหมอลำไว้ ก็สิประมาณนี้ครับ โอละนอ นวลนวลเอ้ย โอ้ย เสียงไหลเลยไหลเรื่องแต่พี่น้อง <laughs> ก็สิอาจจะบ่หลายนะครับ อาจจะเป็น โอละนอ นวลนวลเอ้ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปจั่งเดินกลอนนะครับ คันเสียงผู้ชายร้องนะครับ เดี๋ยวสิลองเดินกลอนลองเบิ่งนะครับ เพื่ออาจจะมีคนเป่าใส่เสียงร้องนะครับพี่น้อง มาลองฟังเบิ่งครับ เดินกลอนนะครับ ละแม่นว่า นอนาย สาธุเด้อ ข้าขอย่อมือไหว้คุณครูทุกท่าน คุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เกล้าถวายไว้ที่สูง แม่นจั่งใดขอให้จูงใจข้าปัญญาไว้ใส่ซองกับทั้งของบาทเบื้องพระไตรแก้วหน่วยสาม ทุกสิ่งกำให้หลิงลำนำดูขอให้มาสู่สักเหลื่อมงำกำไว้ คำใดค้างหลงลืมให้พาวา คำใดค้างหลงลืมให้พาวา ปัญญาไหลจังน้ำจะข้าย่อยยังลิ้น อินตาไทยละพายบนลิงลูก อย่าได้เกิดเดือดร้อนข้าแค้นวางใจ ขอเด้อพ่อขอให้หลุดลาภได้หลายอย่างมองเห็นเป็นดังองค์ราชาละยอดคำจำฮู คุณครูเขาขันเอาทุกที คุณครูเขาขันเอาทุกที ธรณีนักน้ำภายใต้ใส่กันวาย แปรด้านละห้อยหานดินสุดกับทั้งองค์พญาคุณละนาคและแปรปืน ผมลำขึ้นละพื้นคำให้ข้าเรากับทั้งอ้อหมู่เจ้าให้มาส่วนสวยต่าง ทุกสิ่งข้างความเก่าเศร้าโดนขอให้คุณมาโฮมใส่ใจจำได้ ไผฟังข้าเบิดคืนเดียวฮู้เมื่ออย่าได้เมือฮอดบ้านและลืมแจ้งสู่คน อ้อหมู่ตนละกกก่ออัง ขอให้คนฟังหลงละสู่ภายหายสิ้น ให้เด้อพ่อให้ผู้สาวมาลืมสิ้นละเปลือยกายยัง พี่ใส่ลำกะสิดูตั้งสิ่งละตาน้อยคอยเลี้ยว ที่นั่นละที่ได้มันลดเลี้ยว ลดเลี้ยวละเกี่ยวกายทั้งธรรมขอให้นำมาสู่ละปลุกทวนกวนเว้า ทั้งเขาพุนสับแปรเจ้าโจดอย่าได้หลงโดดปองประคองเข้าใส่กันอ้อทุกสันละอ้อปองของหลวงกับทั้งองค์คำแถนผู้รอแนมน้ำคามานำอยู่ใส่ใจได้ง่ายเด้อลำอยู่ละใส่ใจได้ง่ายอย่าได้ขายขี้หน้าราคาแค้นวังวง ทุกสิ่งทรงเหลือบแง่แลสวรรค์ขอให้ส่วนกันมาสู่ภายใสออคุณหมอเฒ่าละคุณเยาม่วนคุณหมอเฒ่าละคุณเยาม่วนขอให้ส่วนหมู่ออหมู่อ้อยมาพร้อมพองเสียงพองเสียงให้มาพร้อมพองเสียง สีหน้านวลมือส่วนนุ่มไว้สักก่อน สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เป็นกลอนลำนะครับพี่น้องอันตอนสุดท้ายนั่นสีหน้านวลส่วนมือส่วนนมไว้ซะก่อนนั่น แต่ว่าคิดลามกด้วยครับ ผมก็ได้ นำกลอนลำเขาเจ้าละมาครับพี่น้อง เห็นหมอลำเขาเจ้าซุมตลกเขาเจ้าว่านะครับ ก็เลยเอามาใส่ลองเบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะเป่าแคนนะครับ ก็ลองเข้ามาท่องโน้ต ท่องไอ้กลอนลำเบิ่งนะครับแล้วก็เป่าลองเป่าตามลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง แคนมันมีหลายคีย์หลายแบบนะครับ ลองหาเตรียมคีย์เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชั่วโมงนี้พินเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พิน นำแหน่เด้อครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้อง ช่องนะครับ Pin3say Channel ครับพี่น้อง บางคนก็หาบ่พ้อครับมาถามฮอดเฮียนครับ PIN นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เลข3แล้วก็ Channel S ตัว S นะครับ AY นะครับ แล้วก็วรรค Channel คือ CHANNEL นะครับพี่น้องจังสิพ้อนะครับ สำหรับคลิปนี้พินก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ จังใด ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ บายครับพี่น้อง